สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายจ๋า Crafts and Crochet นะคะ วันนี้ยายจ๋าชวนถักกระเป๋าสะพายค่ะ ขนาดกลางๆนะคะ ด้วยรูปแบบที่แปลกใหม่ค่ะ แล้วก็เป็นการผสมผสานระหว่างไหมสีพื้นนะคะ กับไหมสีเหลือบ ขนาดของกระเป๋าค่ะ ความกว้างอยู่ที่ สามสิบหก เซนนะคะ ส่วนความสูงค่ะ ความสูงนะคะ วัดจากปากกระเป๋าจนถึงก้นนะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม เซนค่ะ ส่วนสายกระเป๋านะคะ ก็ถักแบบง่ายๆ แล้วนำมาผูกติดนะคะ แล้วก็ติดกระดุมไว้นะคะ ความจุค่ะ ใส่ของได้มากพอสมควรเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ออกแนวลำลองนิดนึงค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบตัวสีไหมเหลือบนะคะ จะถักเป็นสีพื้นทั้งใบก็ได้ค่ะ ไม่ยากค่ะเพื่อนๆ ง่ายๆนะคะ อีกหนึ่งรูปแบบค่ะของกระเป๋าโครเชต์นะคะ มาลองถักกันดูค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ยายจ๋าใช้นะคะ ตัวไหมพรมเป็นไหมพรมขนาดสี่พายค่ะ ยายจ๋าเลือกทั้งแบบไหมสีเหลือบนะคะ แล้วก็ไหมสีพื้นมาจับคู่กันค่ะ โดยที่ในตัวไหมสีเหลือบนะคะ เขาจะมีทั้งหมดสามสีค่ะ ชมพูเขียวแล้วก็สีเหลืองก็เลยเลือกไหมสีพื้นที่เป็นสีชมพูนะคะ เข็มโครเชต์ขนาดเบอร์ ห้าทับศูนย์ ค่ะ ใช้ได้กับทั้งสองสีเลยนะคะ เริ่มต้นถักค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เราจะถักโซ่ เริ่มต้นที่โซ่ ส่วนความยาวของโซ่นะคะ ก็เท่ากับขนาดของตัวกระเป๋าเลยค่ะลักษณะจะถักเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมยาวๆเลยนะคะ ยายจ๋าถักไปอยู่ที่ความยาวทั้งหมดนะคะ ห้าสิบ เซนค่ะ ให้เพื่อนๆปรับขนาดได้จากตรงโซ่นี้เลยนะคะ วัดให้ดูนะคะ เมื่อพับทบแล้วก็คือ สูงขึ้นไปอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนค่ะ เมื่อเราได้เส้นโซ่แล้วนะคะ เราก็มาเริ่มถักค่ะแถวแรกนะคะ เราเริ่มต้นถักแถวแรกด้วยลาย single crochet ค่ะ ถัก single crochet ไปตลอดทั้งแถวเลยนะคะเพื่อนๆ เมื่อถักจบแถวแรกนะคะ ลักษณะงานนะคะออกมาได้เป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ แถวต่อไปนะคะ ให้เริ่มต้นที่โซ่หนึ่ง แล้วพลิกกลับชิ้นงานค่ะ ถักย้อนกลับไปด้วยลาย single crochet นะคะ แต่ให้แทงที่โซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะ ที่ยายจ๋าวงเล็บไว้ให้ว่า back loop นะคะ ก็คือการแทงโซ่เส้นหลังเส้นเดียวค่ะถักด้วยลาย single crochet เหมือนเดิมเลยนะคะ ถักกลับไปนะคะ ตลอดทั้งแถวได้เลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เมื่อจบอีกแถวหนึ่ง ลักษณะนะคะ งานเขาก็จะผุบลงไปนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ตอนนี้เป็นการทำซ้ำแล้วนะคะ สำหรับแถวต่อๆไปค่ะ เมื่อเพื่อนๆเริ่มต้นโซ่หนึ่งแล้วก็พลิกกลับชิ้นงานนะคะ ตามด้วยการถักลาย single crochet แทงโซ่เส้นหลังเส้นเดียวค่ะ ถักแบบนี้นะคะให้ได้ขนาดแผ่นสี่เหลี่ยมที่เราต้องการค่ะ เมื่อเราได้ขนาดนะคะ สี่เหลี่ยมนะคะที่เราต้องการที่สำหรับลายทึบค่ะ มาดูค่ะ ว่ายายจ๋าถักอยู่ที่ขนาดเท่าไหร่นะคะ ขนาดที่ยายจ๋าถักนะคะ ก็คือ สิบ เซนค่ะ เพื่อนๆปรับเพิ่มได้นะคะ ปรับเพิ่มจำนวนแถวนะคะ ให้ได้ขนาดที่ตัวเองต้องการได้เลยนะคะ ความสูงนะคะ เมื่อพับทบนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบหก เซนค่ะ ก็จะยืดขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วถักโซ่อยู่ที่ ยี่สิบห้า นะคะ แล้วตัดปลายไหมได้เลยนะคะ เมื่อได้ขนาดที่ต้องการแล้ว ต่อไปนะคะ เมื่อเราถักตรงนี้เสร็จแล้ว ให้เพื่อนๆหาจุดกึ่งกลางของชิ้นงานนะคะ เราจะมาเริ่มถักด้านข้างค่ะ เราจะต้องหาจุดกึ่งกลางก่อนนะคะ แล้วมาร์กไว้ค่ะเสร็จแล้วนะคะ จะถักเป็นไหมสีพื้นหรือไหมสีเหลือบสีเดิมได้เลยนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ยายจ๋าเลือกถักเป็นไหมสีพื้นสีชมพูนะคะ เราจะนับจากจุดกึ่งกลางนะคะ มาที่ สิบสอง หลักค่ะ แล้วเริ่มต้นนะคะ เราจะถักด้วยลาย single crochet นะคะ เริ่มตั้งแต่หลักที่ สิบสอง ที่เรานับย้อนกลับมานะคะ เราจะถักด้วยลาย single crochet ไปทั้งหมดนะคะ ยี่สิบห้า หลักค่ะ ในขณะที่เพื่อนๆถักนะคะ เก็บปลายไหมไปด้วยนะคะ เมื่อเราถักมาได้ ยี่สิบห้า หลักแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาเริ่มต้นถักลายด้านข้างกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆให้เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะอธิบายไปพร้อมกับการถักนะคะ เริ่มต้นที่โซ่หนึ่งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนับมานะคะ สี่หลักนะคะ แล้วแทงลงนะคะ ทำลาย double crochet ลงในหลักที่ห้าค่ะ ได้หนึ่งช่องว่างอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นโซ่หนึ่งค่ะ ข้ามหนึ่งหลักแล้วก็ทำลาย double crochet นะคะ ไปตลอดจนถึงหลักที่หนึ่งเลยนะคะเราก็จะได้นะคะ ช่องสุดท้ายพอดีเลยนะคะ กับหลักเริ่มต้นตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วนับไปนะคะ นับไปนะคะ หนึ่ง สอง นะคะ แล้วทำ single crochet ในหลักที่สามค่ะ แล้วถัก single crochet ต่อนะคะ อีกสองหลักค่ะ รวมเป็นสามนะคะ แล้วโซ่หนึ่งค่ะ โซ่หนึ่งเสร็จแล้วให้พลิกกลับนะคะ แล้วทำลาย double crochet ค่ะ ลงในแต่ละช่องเลยนะคะ คั่นด้วยโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ทำลาย double crochet ค่ะ ลงในช่องนะคะ ทำแบบนี้ไปจนจบแถวนะคะ เมื่อจบแถวนะคะ ให้ถักนะคะ เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ตอนจบแถวโซ่หนึ่งนะคะ แล้วนับค่ะ นับไปหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง นะคะ แล้ว single crochet ลงในหลักที่สามนะคะ แล้วถักต่ออีกสองครั้งค่ะ single crochet อีกสองหลักนะคะ รวมเป็นสามค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ แล้วพลิกกลับค่ะ พลิกกลับนะคะ แล้วก็ถักลาย double crochet ค่ะ ลงในช่องนะคะ เหมือนเดิมค่ะ คั่นด้วยโซ่หนึ่งค่ะ ถักลงในทุกๆช่องจนจบแถวนะคะ เราถักลักษณะนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจแล้วนะคะ ก็ถักกลับไปกลับมานะคะ เราก็จะถักแบบนี้กลับไปกลับมาจนถึงสุดตรงขอบเลยนะคะ มาดูแถวสุดท้ายค่ะ เมื่อถึงแถวสุดท้ายนะคะเมื่อโซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ single crochet จบงานได้เลยค่ะ แล้วตัดปลายไหมได้เลยค่ะเพื่อนๆ ลักษณะลายโป่งด้านข้างนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะเป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตรงแผ่นทึบตรงกลางนะคะ เพื่อนๆก็จะปรับขนาดให้กว้างกว่านี้ได้เลยนะคะ ถ้าดูนะคะเพื่อนๆมาดูนะคะ สังเกตนะคะ ตรงนี้ก็คือสามนะคะ single crochet สาม แล้วก็จะช่องว่างสองนะคะ ก็จะเหมือนกันนะคะ สลับกันนะคะ สองข้าง ง่ายๆค่ะ ไม่ยากนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ ทำเหมือนกันเลยนะคะ ทำเหมือนด้านนี้ที่เราทำเสร็จไปแล้วนะคะ เมื่อเสร็จแล้วค่ะ สองข้างนะคะ ลักษณะด้านข้างนะคะ เหมือนกันสองข้างค่ะ เพื่อนๆสามารถปรับขนาดปรับแบบได้เลยนะคะ จากตรงพื้นฐานที่ยายจ๋าสอนนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาถัก เก็บลายริมนะคะ ด้วยไหมสีชมพูที่เราค้างไว้นะคะ เรายังไม่ได้ตัดปลายไหมนะคะ เก็บงานด้วยยายจ๋าเก็บงานด้วยลาย single crochet นะคะ ที่ขอบกระเป๋านะคะ ปากกระเป๋าจะถักลาย single crochet ไปนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ถักไปทั้งหมดนะคะ ยายจ๋าถักอยู่ที่สองแถวค่ะ เพื่อนๆสามารถปรับเป็นใช้วัสดุชนิดอื่นได้นะคะ จะเป็นเชือกร่ม เชือกฟอกนะคะ ได้หมดนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นสีพื้นสีเดียวกันได้ทั้งหมดเลยนะคะ ใบนี้นี่เป็นพื้นฐานยายจ๋าถักขนาดกลางๆนะคะ เพื่อนๆปรับแบบได้ให้เป็นขนาดที่ต้องการได้เลยนะคะ เมื่อเสร็จสองแถวแล้วนะคะ ลายขอบนะคะ ยายจ๋าถักอยู่สองแถวเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับตัวกระเป๋าค่ะ ส่วนสายกระเป๋านะคะ สายกระเป๋ายายจ๋าจะถักเป็นเส้นต่างหากนะคะ แล้วก็อันนี้ตรงปากกระเป๋าก็จะติดกระดุมนะคะ กระดุมที่เป็นกระดุมแม่เหล็กนะคะ หรือเพื่อนๆจะทำเป็นคล้องกระดุมคล้องมาติดข้างหน้าก็ได้นะคะสายกระเป๋าถักต่างหากนะคะ แล้วเดี๋ยวนำไปผูกติดกับตัวกระเป๋าค่ะ อันนี้นะคะ ยายจ๋าเลือกใช้ที่สองเส้นนะคะ เราใช้สองเส้นเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำปมไว้ แล้วให้เพื่อนๆแยกนะคะแยกไหมออกเป็นสองเส้นอย่างนี้นะคะ แล้วพันไว้หนึ่งเส้นค่ะ อีกหนึ่งเส้นไว้คล้องแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำโซ่ค่ะ ก็ถักด้วยโซ่นะคะ แต่ว่ามีไหมหนึ่งเส้น อีกหนึ่งเส้นมาคล้องก่อนที่เราจะทำโซ่นะคะ เราก็จะได้สายกระเป๋าที่มีความหนานะคะ หนากว่าโซ่นะคะ แล้วก็เป็นแบบง่ายๆค่ะ ให้สายกระเป๋าออกมาเป็นลักษณะลำลองนิดนึงนะคะ ถักไปจนได้ความยาวที่ต้องการเลยนะคะ ถักสองเส้นค่ะ ได้ความยาวที่ต้องการ ส่วนเส้นหนึ่งนะคะ ยายจ๋าก็เพิ่มตัว ตัวลูกปัดนะคะ ลูกปัด สี น่ารักน่ารักนะคะ ไว้ที่ปลายข้างหนึ่งนะคะ เมื่อเราได้สองเส้นแบบนี้นะคะ พร้อมเพิ่มความเก๋ด้วยลูกปัดนะคะ ก็นำมาผูก กับ ปากกระเป๋าได้เลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามช่องยายจ๋าอยู่นะคะ รับชมมาถึงตรงนี้ค่ะ ยายจ๋าขอฝากกำลังขอกำลังใจนิดนึงนะคะ รบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ช่องด้วยนะคะ เราก็ผูกง่ายๆเลยค่ะแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบนะคะ ก็ให้ถักเป็นแบบถักเป็นสายกระเป๋าแบบในตัวได้เลยนะคะ หรือจะถักสายแบบอื่นก็ได้นะคะ อันนี้มียายจ๋ามีสอนไว้นะคะ มีหลายแบบนะคะสำหรับตัวสายกระเป๋าค่ะ เพื่อนๆ กลับเข้าไปดูในคลิป ที่ยายจ๋าเคยลงไว้ได้เลยนะคะ อันนี้ยายจ๋าเน้นง่ายๆนะคะ ให้เพื่อนๆถักสบายๆนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ค่ะ ถ้าเพิ่งเข้ามารับชม คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ แล้วชื่นชอบนะคะ ผลงานนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายจ๋านะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการพูดคุยนะคะ หรือแสดงความคิดเห็นนะคะ สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ เมื่อผูกเรียบร้อยแล้วทั้งสี่จุดนะคะ ลักษณะ เส้นก็จะยาวลงมาแบบนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ติดกระดุมตรงนี้ค่ะ ให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ยายจ๋าติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปลายไหมที่เหลือเพื่อนๆก็ซ่อนนะคะ แล้วก็ตัด ให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวยายจ๋าจะทำให้ดูนะคะ จะทำให้ดูหนึ่งจุดค่ะ เพื่อนๆมีปลายไหมนะคะ ก็เก็บย้อนเข้าไปในเส้นเขานะคะ แล้วค่อยตัดปลายไหมนะคะ ปลายไหมจะได้ไม่หลุดลุ่ยนะคะ อันนี้ อันนี้ก็ตัดได้เลย เพราะว่าเราของ เราใส่ตัว ลูกปัดไปแล้วนะคะ ก็ตัดได้เลย เพื่อนๆจะทำเป็นพู่ห้อยก็ได้นะคะ ส่วนเส้นสามเส้นที่เหลือนะคะ ก็ให้เก็บปลายไหมกลับเข้าไปที่ตัวเส้น ตัวสายกระเป๋านิดนึงนะคะ ก่อนตัด จะได้ไม่หลุดนะคะ เมื่อเราเก็บตัวปลายไหมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะสำหรับกระเป๋า อีกหนึ่งแบบค่ะ ไว้ให้เพื่อนๆใช้นะคะ ยายจ๋าหวังว่าเพื่อนๆคงจะชื่นชอบกันนะคะสำหรับใบนี้ค่ะ ยายจ๋าต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม จนจบคลิปนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานค่ะ แล้วไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ยายจ๋าสวัสดีค่ะ